เลข10ชัวร์ โอ้โห กูบอกแล้วไง สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ในเกม Refresher Riches นะครับผมหรือว่าเกมคนแคระของค่าย PG นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้คนเล่นแม่งเป็นหมื่นคนนะวันนี้ เพราะฉะนั้นผมต้องมาลองเล่นดูเบ็ด50 80 ครั้งแบบโทโบ มา ดอกแรกนะครับผมโดนไปแล้ว50 บาท โอเคกลับมายังไงลุ้นยังไง ไม่ได้กดโทโบหรือเปล่ามันช้าๆ เอ๊ะ ก็ถูกแล้วดิเมื่อกี้อุ้ย120ครับผมขวดเบียร์ไม่ใช่ขวดเบียร์แก้วเบียร์นะครับผมแสดงว่าแกชอบกินเบียร์นะเนี่ย โอ้โหเคไหมไม่มานะฮะมาครับผมดอก สักอย่าง เปิดมาที่120 J โอ้โหไม่มีอะไรต่อเนื่องนะครับผม ขอแค่เข้าสปินอะตอนเนี้ยโอ้โหพัน เชี่ย 1,920เฮ้ย ไม่ต้องเข้าสปินเลย โห โห กำไรเกือบ 2,000 ไอ้บ้า โหทุกคน นะครับถ้าเหลือ 1,600ผมจะเลิกนะกำไร 1,000 ก็ยังดีนะแต่ถ้าเหลือ 1,600 เอ้ย 16,000ผมจะเลิกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะมาใครจะไม่ชอบอ่ะมาเล่นแป๊บเดียวแตกคือเลิกถูกต้องปะ ใช่ปะ ก็ถึงบอกไงว่าเวฟดีเวฟนี่มันเวฟดีใครอยากไปเล่นใครอยากตามเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมแต่ ตอนเนี้ย มาก็ผม24นะฮะ ยังไงเอ่ย โอเคครับผมเป็นขนมปัง เบียร์ไหม เบียร์ไหม ไม่นะฮะโอเคไป ถูกแต่เมื่อกี้ขนลุกเลยอ่ะเกือบ 2,000 อ่ะ ไม่ได้เข้าสปินด้วยนะไม่เข้าโบนัสด้วยนะงงปะทุกคน เวฟดี มาผม A 10ไหมไม่น่ามีอะไรโอเค bet 40ด้วยนะ bet 40ด้วยนะ bet 40ด้วยนะ bet ถูกด้วยนะ bet ไม่เยอะด้วยนะ นะครับผม ไกลจะ 16,000แล้วว่า นะฮะ นะครับผมถ้าเหลือ 16,000 ผมต้องเลิกนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่เล่นให้ดูได้ไม่นานนะผมว่า ผมก็ต้อง save เงินตัวเองด้วยนะฮะ มาครับผม24ขนมปังแหละขนมปังแหละ โอเคนะฮะ อีก400 บาทนะครับผม400เราจะได้ไหม10 ที อีก10 ที มันก็เป็นปกตินะในการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเริ่มเล่นแล้วมันแตกเลยอ่ะเราก็ควรหยุดครับผมเราไม่ควรต่อแบบผมนะเราควรหยุดเลิกเล่นแล้วเราก็ไปถอนเงินใช้เลยปกติเลยนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะหมดตัวเอานะ ใครๆก็รู้เรื่องเนี้ยใช่ปะ เจอีกแล้วคืออุ้ยกำลังจะทักเลยว่าเท่าที่ฉันอุ้ยวายมาวายมามีลุ้นไหม มีลุ้นไหมอุ้ย2วายด้วยโอ้โห นึกว่าจะได้หยิบเงินพันอีกแล้วโอ้โห60คูณ600เกือบดีใจ โอ้8 บาท คืออุ้ย4 scatter ด้วย ใช่ไหมถูกไหม ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม one more อีกหนึ่งเหรอ5 ตัวเลยเหรอ โอ้ อ้าวเข้าแล้วนี่ไหนบอก one more ไง เอ้าไอ้บ้า มาก็ผม15เริ่มจากที่ free spin 15นะฮะ ยังไงเอ่ย มาครับผม100คูณ2ไหม คือแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะเพราะกำไรเดิมทีเนี่ยก็บวกมาอยู่แล้วนะครับผม และนี่ได้เข้า spin อีกอ่ะโอ้โห ใจชื้นไปเลย นะฮะเวฟดี ต้องพูดอย่างนี้เลยนะผมคติประจำช่องเลยเวฟดี ตอนนี้คูณ3แล้วนะครับผม ยังไงเอ่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะโอเคโอเคเหลือตั้ง11 ที นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะมาขนมปัง48คูณ5ปิดกระปอยได้ไม่ซีเรียสครับผม โอ้โห48ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยขอจัดเต็มหน่อยเฮ้ยเข้าสปินทั้งทีอ่ะกำไรก็296เองเหรอ เฮ้ย บึ้งชมหมัดหมัด เฮ้ยไม่ได้นะจะทำงี้ไม่ได้นะ บึ้งชมหมัดหมัดนะคนแคะ มาเอ ก็ยังดี ก็ยังดี กำ นะครับ คูณอีก5ทีมีลุ้นไปเนี่ย4ทีแล้ว4ทีแล้วเพิ่งคูณ6อยู่เลยคนแพ้ มันคือคนแพ้หรือเปล่าวะ นะครับมาแล้วมันคือคนแพ้หรือเปล่าวะ คิวด้วย โอเคโอ้โห8 บาทแน่นอน เอา2วาย เลข10ชัวร์ โอ้โห กูบอกแล้วไง3วายใช่ไหมตรงนี้3วายใช่ไหมโอเค กูบอกแล้ว โอ้โหทุกคน แม่ง 2,252กูบอกแล้วว่าเวฟดี เข้าใจปะ เข้าใจปะ เออ เนี่ยก็บอกแล้วไง ต้องพูดโอ้โหขนมปังแน่นอนไม่ใช่ อ้าว โอ้โหโดนเบียร์ขั้น แอบดีใจ ดอกสุดท้ายครับผม แค่นี้ก็ดีใจแล้วโอเค โอเคฮะ 2,700ไม่ใช่น้อยๆ พอครับพอครับก็ยังไงต้องบอกไว้ก่อนว่านะคำเดิมเลยเวฟดีใครอยากเจอเวฟดีๆถอนง่ายๆฝากง่ายๆนะครับผมแอดมินตามใจแอดมินแบบมีกิจกรรมให้มากมายนะครับผมไปโดนกันได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด ไม่ให้เจอไม่ให้พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอให้ทุกคนไปตามกันนะครับผมใครไม่ตาม ผมโกรธเลยเอาดิไปสมัครได้เลยนะดูกำไรโอเคตามนี้ ประมาณนี้ครับผมทุกท่านเอาคนแชร์มาหวัดดีเอาหวัดดีฮัลโหลเจอกันอย่าลูก